ปล่อยนะนี่มันเสื้อของวีนะ พ่อเป็นคนให้วีนะอันเนี้ยเอามาเผาทำไมอะ
เสื้อแกที่ไหน
ก็เนี่ย
เสื้อพวกนี้มันของฉันทั้งนั้น
ก็เนี่ยเสื้อพวกนี้พี่ไม่ชอบพี่ไม่ใส่อ่ะพ่อก็เลยเอามาให้วีไง
ใช่ฉันไม่ชอบฉันไม่ใส่แต่แกจำเอาไว้นะ อะไรที่เป็นของฉัน มันก็จะเป็นของฉัน แกไม่มีสิทธิ์แตะต้องเข้าใจไหม
ทำไมเหรอ พี่คิดว่าวีใส่แล้วจะสวยกว่าพี่งั้นเหรอ
อีเว้ย แกว่าฉันอิจฉาแกเหรอ
ใช่ พี่วาขี้ฉา ถึงได้บอกใครต่อใครว่าวีเป็นลูกเมียน้อย พี่พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้วีอาย เพื่อจะกลบเกลื่อนปมด้อยที่พี่แพ้วี
แกกล้าด่าฉันเหรอ
วีไม่ได้ด่าวีพูดความจริง ถ้าพี่ไม่ได้ใช้เงินซื้อของให้เพื่อนคนอย่างพี่ไม่มีใครเขาคบหรอก
อีเว อีลูกเมียน้อย ฉันจะบอกแกให้นะ ว่าหน้าฝรั่งฝรั่งของแก มันทำให้คุณพ่อฉันต้องอาย หน้าฝรั่งของแกมันประจานว่าคุณพ่อนอกใจคุณแม่
ไม่จริงคุณพ่อรักวี
คุณพ่อเกลียดแกรักวีคุณพ่อเกลียดแก ที่คุณพ่อให้แกมาทำสวนอยู่หลังบ้านเพราะคุณพ่อไม่อยากให้ใครเห็นหน้าแกไง แก มันไม่คู่ควรกับเสื้อผ้าสวยๆหรอกจะบอกให้ แกมันสกปรก ค่ะ มันขี้ดิน
โอ๊ย
มันขี้ดินพวกนี้ คุณพ่อเกลียดแก ฉันก็เกลียดแกผู้คนในบ้านเกลียดแกแกเข้าใจไหมแกเข้าใจไหม แกเข้าใจไหม แกมันขี้ดิน ก็ว่าอยากมีลูกนี่ค่ะคุณพ่อ
แล้วทำไมต้องให้วีท้องแทนวาด้วย
ก็คุณหมอบอกว่ามดลูกวามีปัญหาวามีลูกไม่ได้ แล้วพี่เชษชัยเขาก็อยากจะมีลูกวาก็ต้องมีลูกให้เขาสิคะไม่อย่างนั้นพี่เชษชัยต้องไม่มีลูกกับผู้หญิงคนอื่นแน่ๆ
วียังไม่เคยมีแฟน ถ้าคนอื่นเห็นวีท้องเขาจะว่าวีว่ายังไงลูก
คุณพ่อพูดอย่างกับว่าวันๆนางวีมันออกไปไหนอย่างนั้นน่ะ วาก็เห็นมันอยู่แต่ในแปลงดอกไม้ของมันนั่นแหละ
จะยังไงก็ต้องถามวีก่อนนะว่าเขาว่าเต็มใจไหม
วีอุ้มท้องแทนพี่วาก็ได้ค่ะ ดอกไม้ในสวนเนี้ย แม่ปลูกมาพร้อมกับหนูเลยนะ หนูโตในท้องแม่5 เดือน ดอกไม้ก็โตมาพร้อมกับหนูด้วยเหมือนกันนะ <laughs> อุ๊ย พี่เชษ
ข้างนอกแดดร้อนจะตายอ่ะวีออกมาทำไมอ่ะ
วีเบื่อเบื่อค่ะนั่งนั่งนอนนอนอยู่ในบ้านน่ะก็เลยพาลูกออกมาดูสวนดอกไม้ที่วีปลูก อยากให้ลูกเห็นว่าดอกไม้ที่วีปลูกอะสวยขนาดไหน วีขอโทษนะคะ ที่เรียกตัวเองว่าแม่อะค่ะถ้าพี่วารู้เนี่ย วีคงแย่แน่ๆเลยอะค่ะ
โอ้ยไม่เป็นไร ถ้าวีอยากจะเรียกลูกของพี่ว่าลูกอะนะ วีก็เรียกเถอะเพราะยังไงอะ วีก็เป็นคนอุ้มท้องเขา เขาก็เหมือนลูกของวี
ขอบคุณค่ะพี่เชษฐ์
พี่ต่างหากที่ต้องขอบคุณวี ที่อุ้มท้องให้พี่แบบ
เจ้า นกกาเหว่าเอ๋ย ไข่ไว้ให้แม่กาฟัก แม่กา ก็หลง รัก
มันนี่ มันนี่ แก พอเถอะค่ะคุณวารีพอเถอะ ไม่ใช่เรื่องของแก ออกไป ไป ไหนแกบอกว่าแกไม่มีวันจะนอนกับคุณพิเชษชัยไง แกอยากเป็นแค่ผู้จัดการคลับ แกมีศักดิ์ศรี ไม่คิดรวยทางลัดโดยการเป็นเมียน้อยใคร แล้วนี่แกท้องกับผัวฉันได้ยังไงคุณวาลีปล่อยฉันปล่อยฉันปล่อยแกมานานแล้ว คราวนี้ฉันจะไม่มีวันปล่อยให้แกคลอดลูกออกมาเหยียบหัวฉันแล้วนะ อย่าอยู่เลยทั้งแม่ทั้งลูก แกตาย
แล้วพี่สิรินแท้งไหมครับ
ไม่แท้ง คุณวีรนาถมาช่วยทัน
เอ้าแล้วคุณวีรนาถคือใครกับพี่
คุณวีรนาถก็คือน้องสาวของคุณวารีไง
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดไม่เอา
อย่าทำอย่างนี้ใจเย็นๆไปพี่บอก นางวี แกอย่ามาสารแหน่นะ
วีไม่อยากให้พี่มีเรื่องนะ พี่เป็นถึงเมียของเจ้าของคลับอะจะลดตัวลงมาตบตีกับผู้หญิงพวกนี้ทำไมล่ะ
ต้องมาท้องกับผัวฉัน แกจะไม่ให้ฉันทำอะไรเหรอ อ๋อ นี่แกเข้าข้างมันใช่ไหม
วีไม่ได้เข้าข้างนะวีก็ต้องเข้าข้างพี่สิ
แกจะไม่เข้าข้างมันได้ยังไง ขนาดแม่แกอยู่เป็นเมียน้อยพ่อฉันเลย นางวี
หลับให้สบายนะคะพี่วา พี่เหนื่อยมามากแล้ว กวินกับพี่เชษเนี่ย เดี๋ยววีจะดูแลให้นะ
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่